ก็ถือว่าเป็นประตูบานใหม่แห่งวงการอาหารนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปฆ่าสัตว์จริงๆสักตัวเลยค่ะ อย่างขนมจีบกุ้งสักหนึ่งชิ้นนี่นะคะ จะมีราคามากถึง สองถึงสามร้อย ดอลลาร์ หรือว่าเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Wrap Up ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาแรปเรื่องของเนื้อสัตว์สังเคราะห์กันหน่อยดีกว่าค่ะ ที่บอกว่าเป็นเนื้อสัตว์สังเคราะห์นะคะ เพราะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ เนื้อสัตว์สังเคราะห์เนี่ยเกิดขึ้นภายในห้องแลบนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมในหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว สาเหตุหลักๆ เนื่องมาจากความเป็นกังวลนะคะ ในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมเอ่ย การทำปศุสัตว์เอ่ย รวมไปถึงปัญหาที่โลกใบนี้อาจจะมีอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ เพราะว่าแหล่งผลิตอาหารเนี่ยลดลง สวนทางกับจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงมีความพยายามของหลากหลายประเทศนะคะ ที่พยายามจะพัฒนาอาหารขึ้นมาในห้องแลบนะคะ เป็นอาหารสังเคราะห์ค่ะ เพื่อช่วยลดทรัพยากรในการเอาไปปลูกผักหรือว่าเลี้ยงสัตว์ต่างๆนานานะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นหน้าตาแล้ว คือหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่ได้คล้ายกับบรรดาเนื้อสัตว์ที่เราเคยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ยังพออ่ะเหมือนๆอยู่บ้างแหละ การเพาะเลี้ยงเนื้อสัตว์หรือว่าพืชนะคะ ในห้องแลบเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการนำเซลล์ค่ะ ต้นแบบเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ของเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวต่างๆนานานะคะ มาเพาะเอาไว้ในถังหมักชีวภาพนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการให้สารอาหารเติมลงไปเติมลงไปให้มันเติบโตขึ้น และถ้าถามว่าข้อดีของการผลิตเนื้อสัตว์หรือว่าพืชขึ้นในห้องแลบคืออะไรนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเนื้อสัตว์สังเคราะห์นะคะ ก็ถือว่าเป็นประตูบานใหม่แห่งวงการอาหารนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปฆ่าสัตว์จริงๆสักตัวเลยค่ะ เนื่องจากว่าสัตว์ที่เรานำเซลล์ของมันมาเพาะเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บเซลล์เอาไว้ในธนาคารสเต็มเซลล์นั่นเอง ดังนั้นก็เลยไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องไปเอาเซลล์จากบรรดาสัตว์ที่ตายแล้วเอามาเพาะแต่อย่างใด และเนื้อสัตว์ที่เขามีการเพาะเอาไว้ในถังหมักนะคะ เขาบอกว่ามันมีความสะอาด ปลอดภัยจากเชื้อแบคทีเรีย ปราศจากการใช้ยาปฏิชีวนะ หรือว่าสารเร่งโตค่ะ แต่ปัญหาหลักๆของอาหารสังเคราะห์พวกนี้นะคะ ก็คือเรื่องของราคาและรสชาติค่ะสำหรับราคานะคะเจ้าของสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งของสิงคโปร์ที่เขาเป็นคนผลิตเนื้อกุ้งสังเคราะห์ในห้องแลบเนี่ยเขาบอกว่าราคามันสูงมากเลยทีเดียว คือเนื้อกุ้งสังเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่าไปชิมแล้วอุ้ยรสชาติก็เหมือนกุ้งที่วางขายทั่วไปในท้องตลาดเลยนะ แต่ว่าราคาคุณผู้ชมกิโลกรัมละ ห้าพัน ดอลลาร์ อย่างขนมจีบกุ้งสักหนึ่งชิ้นนี่นะคะ ถ้าหากว่าใช้กุ้งสังเคราะห์เนี่ยอาจจะมีราคามากถึง สองถึงสามร้อย ดอลลาร์ หรือว่าเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าจะเป็นล่าสุดนะคะที่นักวิจัยในฟินแลนด์เนี่ยเขามีการคิดค้นแล้วก็กำลังทำการวิจัยกาแฟในห้องแลบค่ะ แต่เขาบอกว่าเรื่องของรสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยยังคงห่างไกลจากกาแฟของจริงอยู่ดังนั้นก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ และก็อย่างที่บอกค่ะว่าอาหารที่ผลิตขึ้นมาในห้องแลบนะคะ ปลอดภัยสามารถรับประทานได้ มันก็มีข้อดีของมันในการช่วยลดการใช้ทรัพยากรของโลกต่างๆนานานะคะ แต่ว่าข้อเสียของมันเรื่องหลักๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องของราคาและรสชาตินั่นเองนะคะ แต่ว่าในอนาคตเราก็อาจจะได้เห็นอาหารสังเคราะห์ในห้องแลบที่มันมีราคาถูกลงกว่านี้ และรสชาติก็เหมือนอาหารจริง ๆ มากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะคะและนี่คือทั้งหมดของ Wrap-Up ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ว่าจะเอาเรื่องอะไรมาฝากกัน ที่นี่ พี พี ที วี เรื่องข่าวเรื่องใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทางออนไลน์ของ พี พี ที วี ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ